ทุกท่านเคยเจอไหมครับ เวลาเราซื้อที่ดินเนี่ยแล้วเราไม่ได้ไปดูที่ดินนานเนี่ยเราไม่รู้ว่าที่ดินเราอยู่ตรงไหนใช่ไหมครับแต่ว่าบางท่านเนี่ยอาจจะเคยว่าเอ้ยเรามาที่ดินเราแล้วเจอหลักแบบนี้ วันนี้นะครับจะมาแชร์ให้ฟังว่าวิธีการดูหลักที่ดินเราจริง ๆ ดูยังไงนะครับสองหลักนี้นะครับไม่ใช่หลักของทางราชการที่ดินนะครับ หลักหมุดที่ดินจริงๆเนี่ยจะเป็นหลักหมุดเล็ก ๆ อย่างนี้นะครับ แล้วก็ในหน้าหลักหมุดเนี่ยจะมีตัวหนังสือแล้วก็ตัวเลขที่เขียนไว้ ซึ่งจะตรงกับในหน้าโฉนดของเรานะครับ อย่างแปลงนี้นะครับ หลักหมุดที่ดินเนี่ยเขียนว่าปป7070นะครับพอเราไปเปิดดูโฉนดที่ดินใช่ไหมครับทิศของแปลงเราเนี่ยหลักหมุดตรงเนี้ยอยู่ด้านหลังและขวามือนะครับ พอเราดูหมุดในเลขที่โฉนดเอกสารสิทธิ์เราเนี่ยจะตรงกับหลักหมุดที่ดินนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการตรวจสอบได้ว่าโอเค สิ้นสุดหลักที่ดินเราอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเราอยากหาว่าสิ้นสุดตรงไหนเราก็ต้องไปเดินดูหลักจุดถัดไปนะครับ แล้วก็ดูเลขหมุดนะครับ จะตรงกับในเลขโฉนดนะครับ